สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพลังพิเศษ ที่จริง ๆ แล้วเราทุกคนมีติดตัวกันอยู่นะครับ นั่นก็คือการมองเห็นแบบแผน หรือว่า pattern ที่ซ่อนอยู่ในเรื่องต่างๆ รอบตัวเรานี่เองครับ เคยเป็นกันไหมครับ เวลาเจอปัญหาอะไรที่มันดูใหญ่ ดูยุ่งเหยิงไปหมด จนเรารู้สึกว่าโอ้โหยจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีเนี่ย ความรู้สึกแบบนี้เป็นกันได้ทุกคนเลยครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะ มันมีทางออกซ่อนอยู่ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย กุญแจสำคัญอย่างแรกเลยก็คือ การคิดอย่างเป็นระบบครับ มันเหมือนเป็นแผนที่นำทาง ช่วยให้เราผ่านปัญหาที่วุ่นวายไปได้ง่ายขึ้นเยอะเลย หนึ่งในวิธีคิดที่เป็นระบบที่ทรงพลังมาก ๆ เลยก็คือ แนวคิดเชิงคำนวณครับชื่ออาจจะฟังดูวิชาการไปหน่อย แต่จริง ๆ แล้วหลักการของมันง่ายมากเลยครับ มันคือการที่เราหัดย่อยปัญหาใหญ่ ๆ ที่ดูน่ากลัว ให้กลายเป็นปัญหาย่อยๆ เล็ก ๆ ที่เราพอจะจัดการกับมันได้นั่นเอง ทีนี้ความเจ๋งของมันอยู่ตรงนี้ครับ คือส่วนประกอบสำคัญของวิธีคิดแบบนี้เนี่ย มันเป็นทักษะที่เราใช้กันอยู่แล้วทุกวันจริง ๆ นะ หลายครั้งเราอาจจะใช้ไปแบบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป และทักษะที่ว่านั่นก็คือ การจดจำรูปแบบหรือ pattern recognition นั่นเองครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าเราทุกคนเนี่ยมีสัญชาตญาณของความเป็นนักสืบอยู่ข้างใน ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆนะครับ การจดจำรูปแบบก็คือการที่เรามองหาความเหมือน ความคล้าย หรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆในปัญหานั้นๆ ค่ะ พอเราหาเจอ เราก็จะเริ่มเข้าใจภาพรวมของปัญหานั้นได้ดีขึ้นเยอะเลย แล้วกระบวนการในหัวของเรามันทำงานยังไงนะ จริง ๆ มันมีแค่ 4 ขั้นตอนง่าย ๆ แค่นี้เองครับ 1 คือสังเกตรายละเอียดต่างๆ ให้ดี 2. พยายามมองหาว่ามีอะไรที่มันเหมือนกันหรือเกิดขึ้นซ้ำๆบ้าง 3. ลองคิดดูว่ากฎที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังมันคืออะไรกันแน่ และสุดท้ายพอเจอกฎแล้ว เราก็เอากฎนั่นแหละมาใช้แก้ปัญหา หรือแม้กระทั่งทายสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปได้เลย โอเค ทีนี้เราลองแวะไปดูในที่ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างในห้องเรียนกันบ้างดีกว่าครับ ว่าทักษะนักสืบที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงกัน มาลองเล่นเกมกันหน่อยดีกว่าครับ ถ้าเราเห็นลำดับตัวเลขแบบนี้ 5 10 15 20 คิดว่าตัวต่อไปคือเลขอะไรครับ ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่ง ใช่เลยครับ คำตอบก็คือ 25 นั่นเอง เพราะรูปแบบของมันง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมครับ ก็คือการบวกเพิ่มทีละ 5 ไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ คือตัวอย่างของการจดจำรูปแบบที่เราใช้กันบ่อยๆ ในวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งหลักการเดียวกันเป๊ะๆเลยเนี่ย มันไม่ได้ใช้แค่กับตัวเลขนะครับ แต่ยังเอาไปใช้กับการเรียงลำดับรูปร่าง สีสัน หรือแม้แต่จังหวะของโน้ตดนตรีก็ได้เหมือนกัน หัวใจสำคัญของมันก็คือการหากฎหรือหาสูตรลับที่ซ่อนอยู่ให้เจอนั่นเองครับ เอาล่ะ ออกจากห้องเรียนมาสู่โลกจริงกันบ้างดีกว่า มาดูกันว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ทักษะนักสืบเนี่ยมันทำงานอยู่ตรงไหนบ้าง นี่เลยครับ ตัวอย่างที่ใกล้ตัวเราที่สุด กิจวัตรประจำวันของเรานี่แหละ ตั้งแต่ตื่นนอน แต่งตัว กินข้าว ไปโรงเรียน ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นแบบแผนที่เราทำซ้ำๆทุกวันจนชิน นี่ก็คือการใช้ Pattern Recognition รูปแบบหนึ่งเหมือนกัน หรือลองนึกภาพกองเสื้อผ้ากองโตๆดูนะครับ ตอนแรกมันอาจจะดูวุ่นวายมากเลยใช่ไหม แต่พอเราเริ่มมองหารูปแบบ เช่น เอ๊ะ เรามาแยกตามสีก่อนดีกว่า แยกเสื้อออกจากกางเกง แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ ทุกอย่างก็จะดูเป็นระเบียบ แล้วก็จัดการง่ายขึ้นทันทีเลย เห็นไหมครับว่าเราใช้ทักษะนี้อยู่แทบจะตลอดเวลาเลย ไม่ว่าจะตอนทำอาหารตามสูตรเป๊ะๆ จัดโต๊ะกินข้าวที่ต้องวางจานวางช้อนในตำแหน่งเดิมทุกครั้ง ตอนต่อเลโก้ตามคู่มือ หรือแม้แต่ตอนที่เราได้ยินท่อนฮุกของเพลงโปรด แล้วร้องตามได้ทันที นั่นก็ใช่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามองเห็นแบบแผนที่ซ่อนอยู่แล้ว งานที่เคยดูเหมือนจะใหญ่และซับซ้อน มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ง่ายขึ้น แล้วเราก็จะทำมันให้สำเร็จได้ง่ายขึ้นแบบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ และทักษะนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องสนุกๆในชีวิตประจำวันนะครับ แต่มันยังเป็นทักษะที่สำคัญมากๆสำหรับอนาคตของเราด้วย แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น ก็เพราะว่าการที่เรามีทักษะมองหารูปแบบที่แข็งแกร่งเนี่ย จะช่วยให้เราแก้ปัญหาที่ไม่เคยเจอมาก่อนได้เร็วขึ้น เรียนรู้เรื่องใหม่ๆได้ไวขึ้น เพราะเราจะเริ่มเชื่อมโยงความรู้เก่ากับความรู้ใหม่ได้เอง และยังช่วยให้เราเข้าใจระบบที่ซับซ้อนอย่างวิทยาศาสตร์ หรือเป็นพื้นฐานที่สำคัญสุดๆสำหรับการเขียนโค้ดเลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือรากฐานที่จำเป็นของการคิดเชิงคำนวณ ที่จะทำให้เราพร้อมสำหรับโลกในอนาคตครับ เราอาจจะพูดได้เลยนะครับว่าการมองเห็นแบบแผนมันก็เหมือนกับการที่เราเจอกุญแจ หรือคู่มือลับที่ช่วยให้เราไขปริศนาได้แทบทุกชนิดเลยล่ะครับ ก่อนจะจากกันไป อยากให้ลองใช้สายตานักสืบของเรามองไปรอบๆตัวตอนนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นลายกระเบื้องบนพื้น การจัดเรียงหนังสือบนชั้น หรือแม้แต่กิ่งก้านของต้นไม้นอกหน้าต่าง ลองดูสิครับว่าเรามองเห็นแบบแผนอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วจะทึ่งเลยว่ามันอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลยครับ